ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หนึ่งล้านเหรียญทอง ชิงสุยเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มวัยกลางคนรูปร่างอ้วน มือของเขากำลังโอบกอดหญิงสาวที่มีเสน่ห์ เมื่อจ้องมองดูเจ้าอ้วนคนนี้ที่เต็มไปด้วยความหยิ่งยโส ชิงสุยยิ่งรู้สึกเกลียดไม่น่าจะหยิ่งยโสนั้นอย่างมาก เจ้าขายนรกอะไรวะเนี้ย ทำไมมันถึงแพงได้ขนาดนี้ ใบหน้าชายอ้วนวัยกลางคนแปรเปลี่ยนไปความอับอายทันที หลังจากที่เขาพยายามขอให้ชิงสุยเปิดเผยราคา แต่เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าชิงสุยจะบอกตัวเลขที่ดูไร้สาระขนาดนี้ออกไป มันทำให้เขารู้สึกว่าชิงสุยกำลังเล่นตลกกับเขาหรือเปล่า แน่นอนข้าเคยบอกแล้วว่าถ้าไม่ขายสิ่งนี้เพื่อแลกกับเงิน แต่เหตุใดเจ้าถึงพยายามบังคับข้าให้ต้องตั้งราคาพวกมัน อีกอย่างข้าก็ไม่ได้บังคับให้เช่าซื้อมันสักหน่อย ชิงสุยหัวเราะในการกระทำของเขา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้ามันก็แค่ช่างตีเหล็กน่าสมเพช หญิงสาวเจ้าเสน่ห์ที่อยู่ข้างๆชายอ้วนกล่าวด้วยความรังเกียจ ถึงเขาจะเป็นช่างตีเหล็กน่าสมเพช แต่มันก็ดีกว่าเจ้าถี่ยอมกอดแขนไอ้หมูอ้วนเพียงเพราะเงินของมัน เสียงที่แสนงดงามและไพเราะดังขึ้น เมื่อชิงสุยกวาดสายตาไปมองเขาก็พบกับห่าวหยุนลิ่วลี่และชางไห่หมิงเยี่ยกำลังเดินเข้ามาภายในร้าน ประโยคที่กล่าวมานั้นถูกกล่าวโดยห่าวหยุนลิ่วลี่ สายตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจก่อนที่เธอจะหันไปมองชิงสุย ชิงสุยถูดมูกของเขาขณะที่มองไปยังหญิงสาวโฉมงามทั้งสอง ความรู้สึกของการถูกเหยียดหยามว่าเป็นช่างตีเหล็กน่าสมเพชกลางที่สาธารณะโดยหญิงงามที่ไร้ยางอายมันทำให้เขาถึงกับพูดไม่ออกในตอนแรก หญิงสาวเจ้าเสน่ห์ที่ยืนอยู่ข้างๆชายอ้วนต้องการที่จะโต้ตอบคำพูดของห่าวหยุนลิ่วลี่เพื่อโต้แย้งสิ่งที่กล่าวหาเธอ แต่หลังจากที่สายตาของเธอมองเห็นหญิงสาวที่มีความงามดุจนางอัปสร เธอทำได้เพียงยืนอึ้งตะลึง เธอรู้ดีว่าหญิงสาวทั้งสองคนนี้เป็นคนที่เธอไม่อาจโต้แย้งได้ ฝูงชนที่อยู่ภายในร้านต่างตกตะลึงในความงดงามของหญิงสาวทั้งสอง แม้ว่าคำพูดของเธอจะหยากันและสร้างความไม่พอใจ แต่เมื่อเทียบกับเสียงที่น่ารักและใบหน้าที่งดงามอันไร้ขีดจำกัดของเธอ ทุกคนจึงพยักหน้าเห็นด้วยอย่างไม่ได้นัดหมายกัน ต่อให้หญิงสาวโฉมงามทั้งสองกระทำผิดแม้แต่พระเจ้าเองยังยอมยกโทษให้กับพวกเธอ นับประสาอะไรกับคนกลุ่มนี้คำพูดของเธอนั้นสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ผู้คนมากมายคิดอยู่ภายในใจเพียงแต่พวกเขาไม่อาจกล่าวมันออกมาได้กลับบ้านกันเถอะ เหตุใดเจ้าจึงต้องมายืนอยู่ที่แห่งนี้และต้องมาดูความทุกข์ทรมานของผู้อื่นชางไห่หมิงเยี่ยยิ้มสีหน้าของเธอนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนโยนที่มีผลต่อผู้ที่กำลังจ้องมองชิงสุยขยับเล็กน้อย คำพูดของห่าวหยุนลิ่วลี่และชางไห่หมิงเยี่ยทำให้ชิงสุยร้อนรนสายตาของชุมชนในตอนนี้เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาบรรยากาศภายในห้องถูกเติมเต็มไปด้วยความหึงหวงท่านช่างตีเหล็กช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆในเมื่อท่านมีโฉมงามทั้งสองเป็นภรรยาท่านก็ควรเอาใจใส่พวกนางก่อนที่จะปล่อยให้ผู้ตั้งอยู่ตามลำพังขณะที่ท่านออกมาอย่างร้านช่างตีเหล็กแห่งนี้นักปราชญ์ที่แท้จริงมักไม่แสดงไพ่ทุกใบในมือ ปราชญ์เดินผ่านทุ่งดอกไม้เขาคงไม่ยอมที่จะให้กลีบดอกไม้เปรอะเปื้อนโคลนหลังจากที่ได้ยินคำสนทนาของฝูงชนห่าวหยุนลิ่วลี่และชางไห่หมิงเยี่ยถึงกับหน้าแดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชางไห่หมิงเยี่ยที่กำลังมองชิงสุยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเธอรู้ดีว่าทุกครั้งที่ต้องโต้เถียงกับชิงสุยเธอมักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ ถ้าไม่ใช่เพราะคำเรียกร้องของห่าวหยุนลิ่วลี่เธอก็คงไม่ออกมาในวันนี้ที่เธอตัดสินใจออกมาการที่เธอได้เห็นชิงสุยอยู่ร่วมกับหญิงคนอื่นในวันนั้นมันก็แย่มากพอแล้วแต่ในขณะที่พวกเธอเดินเข้ามา พวกเธอก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเด่าทอชิงสุยก็เป็นช่างตีเหล็กที่ไม่ดีเธอจึงเริ่มรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในจิตใจเธอรู้ว่าชิงสุยนั้นไม่ใช่คนที่จะหาประโยชน์จากเขาได้ง่าย แต่เธอเองก็รู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นคนกำลังดูถูกเขาอยู่ทุกคนออกไปเดี๋ยวนี้ร้านปิดแล้วชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นขณะมองดูลูกค้าที่เหลืออยู่ลูกค้าแต่ละคนหันมามองพร้อมทั้งยิ้มและจากไปชิงสุย เจ้าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อข้าเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้ข้ารู้สึกเจ็บปวดใจมากถ้าหากเป็นข้าพวกเขาคงลงไปนอนอยู่บนพื้นไปนานแล้วห่าวหยุนลิ่วลี่เดินไปข้างๆชิงสุยพร้อมทั้งกล่าวเบาๆพ่อแม่ของข้าอยากให้เจ้าไปทานอาหารเย็นที่บ้านชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวเสริมชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นในขณะที่เขาเดินตรงไปที่ชั้นวางมาลองดูนี่ก่อนสิ พวกเจ้าจะต้องประหลาดใจที่มันจะทำให้พวกเจ้าเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวยิ่งขึ้นหญิงสาวทั้งสองคนรองเท้าคู่นี้งดงามเหลือเกินข้าชอบมันมากห่าวหยุนลิ่วลี่กล่าวพร้อมทั้งยอมรับมัน ชางไห่หมิงเยี่ยไม่ยอมรับมันมาเธอยังคงจ้องมองชิงสุยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามรองเท้าทั้งสองคู่นี้ถูกสร้างมาเพื่อเจ้าทั้งสองคนแม้ว่าจะเป็นของชั่วคราวแต่มันก็เป็นของที่มีคุณภาพ และผลลัพธ์ของมันก็ค่อนข้างดีพวกเจ้าลองดูก่อนเถิดแล้วพวกเจ้าจะรู้เองชิงสุยกล่าวข้าจะสวมใส่มันตอนนี้เลยห่าวหยุนลิ่วลี่อุทานด้วยความตื่นเต้นชิงสุยหันมาจ้องมองชางไห่หมิงเยี่ย สายตาของเธอนั้นยังคงแข็งกร้าวอย่าได้กังวลไปเลยข้าเพียงต้องการมอบมันเป็นของขวัญแก่พวกเจ้าทั้งสองข้ามิได้คาดหวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นชิงสุยถูดมูกของเขาและหัวเราะอย่างเฉื่อยชา มันคงไม่ดีนะถ้าหากหญิงสาวคนหนึ่งจะปฏิเสธสิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งพยายามอย่างหนักเพื่อมอบมันเป็นของขวัญจากเธอชางไห่หมิงเยี่ยจึงยอมยื่นมือออกไปรับรองเท้าจากชิงสุย เธอไม่อาจปิดบังความรู้สึกที่แสนอบอุ่นจากหัวใจของเธอเองได้เมื่อคิดถึงข้อเท็จจริงที่ว่ารองเท้าคู่นี้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อมอบให้กับเธอ มันช่วยเพิ่มความเร็วให้กับจริงหรือเนี้ยห่าวหยุนลิ่วลี่ร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจชิงสุยหันหน้าไปทางลิ่วลี่พร้อมกับพยักหน้าเมื่อเห็นเรียวขาของเธอที่กำลังใส่รองเท้าคู่นั้นอยู่ มันช่างเป็นสิ่งของที่คู่ควรกับหญิงสาวอย่างแท้จริงข้าคิดว่ามันน่าจะเพิ่มความเร็วให้กับข้าได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อเจ้าสร้างสิ่งนี้ได้อย่างไรกันชิงสุยห่าวหยุนลิ่วลี่ เริ่มลองเคลื่อนไหวไปตามท่าทางของการฝึกกระบี่พี่สาวหมิงเยี่ยดูนี้สิข้าสามารถทำมันได้แล้วกระบี่ที่ห่าวหยุนลิ่วลี่ใช้อยู่ในตอนนี้ก็เป็นกระบี่เล่มแรกที่ชิงสุยหลอมขึ้นมา ร่างกายที่สง่างามกำลังเคลื่อนไหวดุจปุ้ยเมฆกระบี่ของเธอกำลังฟาดฟันราวกับมังกรที่กำลังทะยอทะยานขึ้นสู่ท้องนภาการเคลื่อนไหวดุจพญาอสรพิษที่กำลังเคลื่อนไหวไปตามพื้นหญ้า ทุกท่วงท่าการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและอ่อนโยนชิงสุยจ้องมองชางไห่หมิงเยี่ยที่กำลังมองดูห่าวหยุนลิ่วลี่ด้วยสายตาที่จริงจังหลังจากนั้นเพียงชั่วครู่หนึ่ง เธอก็หันมามองรองเท้าที่แสนประณีตในมือของเธออีกไม่กี่อึดใจห่าวหยุนลิ่วลี่ที่กำลังร่ายรำกระบี่ก็หยุดลงพร้อมกับเหงื่อที่เต็มใบหน้าหลังจากที่เธอสบตากับชิงสุย เธอก็ไม่รู้ว่าเธอควรจะตื่นเต้นหรือเขินอายมากกว่าในอนาคตข้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่านี้ให้กับแม่นางทั้งสองชิงสุยกล่าวออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะขณะที่เขาเดินตรงไปที่ทางออก ดูเหมือนเจ้าคงจะต้องพบเจอกับคนที่มีลักษณะเหมือนคนในวันนี้ในทุกๆวันสินะชางไห่หมิงเยี่ยไม่ใช่คนที่พูดมากนักดูเหมือนว่านี่คือประโยคที่สามหลังจากที่เธอก้าวเข้ามาภายในร้านแห่งนี้แน่นอน เจ้าก็น่าจะรู้นะว่าข้าไม่ใช่คนที่ผู้อื่นจะมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆแต่ข้าก็ขอขอบคุณที่เจ้าแสดงความเป็นห่วงเป็นใยข้าชิงสุยหัวเราะชางไห่หมิงเยี่ยมองดูชิงสุยที่กำลังหัวเราะโดยไม่พูดจาใดๆออกมา มันเป็นเสียงหัวเราะที่ค่อนข้างอึดอัดใจไปจากสายตาของชางไห่หมิงเยี่ยชิงสุยก็รู้สึกตัวได้ทันทีว่าสายตานี้เป็นสายตาที่เปลี่ยนไปเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปเมื่อวันวานตอนที่เขายังคงสามารถกลั่นแกล้งเธอได้ ตอนนี้ชิงสุยรู้สึกได้ถึงระยะห่างที่มากขึ้นระหว่างเธอกับเขาแต่เขาคงไม่อาจย้อนอดีตกลับไปเมื่อวานวันได้อีกแล้วร้านช่างตีเหล็กอยู่ห่างจากคฤหาสน์ชางไห่เพียงแค่ครึ่งถนนห่าวหยุนลิ่วลี่เดินนำหน้า โดยในบางครั้งเธอก็วิ่งสลับกับเดินเพื่อทดสอบผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นจากรองเท้าคู่ใหม่คู่สามีภรรยาชางไห่มีความสุขอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นหน้าชิงสุยอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็สังเกตเห็นความเย็นชาที่แพร่ออกมาจากตัวลูกสาวของพวกเขาที่มีต่อชิงสุยซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจทำอะไรได้เลยชิงสุยเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เหตุใดเจ้าถึงไม่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนพวกเราบ้างเลยภรรยาของชางไห่ค่อยๆเอ่ยปากถามชิงสุยทำได้เพียงแค่ลูบศีรษะและหัวเราะการค้าหมอกเขานั้นทำให้ชางไห่หมิงเยี่ยถึงกับหันมามอง เด็กหนุ่มคนนี้มักจะแสดงท่าทางที่บ่งบอกว่าเป็นคนซื่อตรงต่อหน้าพ่อแม่ของเธออาหารอร่อยอร่อยมากมายถูกจัดเตรียมโดยภรรยาของชางไห่ ซึ่งชางไห่ผู้เป็นสามีก็ได้นำสุราวิสิทธิพิสุทธิที่ชิงสุยได้มอบให้กับเขาก่อนจากไปออกมาและได้เริ่มดื่มด่ำรสชาติของมันจนเริ่มมึนเมาใบหน้าของเขาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดง พร้อมทั้งคุยกับชิงสุยในเรื่องต่างๆนานาทั้งเรื่องที่เขาได้เดินทางมากมายและเรื่องที่เขาสนใจหลังจากวันนั้นบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันเมื่อชางไห่ผู้เป็นสามีถอนหายใจชิงสุย แท้จริงแล้วข้ายังมีเรื่องที่ข้าต้องการจะทำแต่มันอาจทำให้เจ้าลำบากใจ ชางไห่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมท่านอาวุโสโปรดกล่าวมาเถิดถ้าหากข้าสามารถทำได้ข้าก็ยินดีที่จะทำชิงสุยกล่าวตอบอย่างจริงจัง แม้แต่ชางไห่หมิงเย่เองก็ตั้งใจฟังอย่างจริงจังเพราะเธอรู้ว่าการที่พ่อของเธอจะขอใครช่วยสักคนมันเป็นเรื่องที่ยากมากข้าจะบอกว่าถ้าหากวันใดที่ข้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตระกูลชางไห่ของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะยอมปกป้องเย่เย่แทนข้า ชางไห่ถอนหายใจความเศร้าโศกในตอนนี้เอ่อล้นจนสามารถมองเห็นได้ผ่านสายตา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ